พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี เวลา 17:21 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งจากสนามเฮลิคอปเตอร์สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการทรงวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรีโอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จด้วย ในการนี้กองทหารเกียรติยศถวายความเคารพผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสุพรรณบุรีแม่ทัพภาคที่ 1 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งมีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีได้สวมชุดแต่งกายประจำชุดชาติพันธุ์ไปร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีชาติพันธุ์ไทยทรงดำลาวโซ่งจากอำเภอเมืองสุพรรณบุรีอำเภออู่ทองอำเภอสองพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวนจากอำเภอบางปลาม้ากลุ่มชาติพันธุ์ลาวครั่งจากอำเภอด่านช้างอำเภอหนองหญ้าไซกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงจากอำเภอด่านซ้ายและชาวไทยพื้นถิ่นจากอำเภออู่ทองรวมถึงประชาชนจังหวัดใกล้เคียงได้แก่ชาวจังหวัดอ่างทอง เวลา 17:45 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีไปยังที่ทำการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรีตำบลท่ารหัสอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีในการทรงวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรีศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรีเดิมใช้ชื่อว่าศาลจังหวัดสุพรรณบุรีแผนกคดีเยาวชน และครอบครัวซึ่งได้จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวพุทธศักราช 2534 ให้จัดตั้งแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวขึ้นในศาลจังหวัดทุกศาลและได้มีพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเปิดทำการแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวในศาลจังหวัดสุพรรณบุรีตั้งแต่วันที่ 2 เมษายน 2540 ต่อมาได้มีการประกาศใช้บังคับพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวพุทธศักราช 2553 มาตรา 202 บัญญัติว่าให้แผนกคดีเยาวชนและครอบครัวซึ่งเปิดทำการอยู่ก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้บังคับใช้เป็นศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดโดยมีเขตอำนาจเช่นเดียวกับแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวดังกล่าวและให้ยุบเลิกแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวนั้นโดยจะมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 2554 ศาลจังหวัดสุพรรณบุรีแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวจึงยุบเลิกและใช้ชื่อหน่วยงานใหม่เป็นศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรีตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 2554 เป็นต้นมาโดยได้สร้างอาคารที่ทำการหลังใหม่ตั้งอยู่เลขที่ 731 ถนนเนนแก้วตำบลท่ารหัสอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีและได้เริ่มเปิดทำการตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาคม 2562 มีเขตอำนาจศาลรวม 10 อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอเมืองสุพรรณบุรี อำเภอเดิมบางนางบวช อำเภอบางปลาม้า อำเภอศรีประจัน อำเภอสองพี่น้อง อำเภอสามชุก อำเภออู่ทอง อำเภอดอนเจดีย์ อำเภอด่านช้าง และอำเภอหนองหญ้าไซ เวลา 19 นาฬิกาสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร มีข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีรวม 27 ครั้ง ในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2516 ทรงประกอบพิธีผูกพัทธสีมาพระอุโบสถวัดดอนเจดีย์และทรงเททองหล่อพระพุทธรูปวัดดอนเจดีย์อำเภอดอนเจดีย์ในปี 2529 เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานการทำนาสาธิตโดยใช้ปุ๋ยหมักณบึงไผ่แขกตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองสุพรรณบุรีในปี 2543 เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเกี่ยวข้าวและพระราชทานธงประจำศูนย์ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชนณบริเวณแปลงนาเกษตรหมู่ 5 ตำบลบางงาม อำเภอศรีประจันและในวันนี้เป็นครั้งแรกที่เสด็จพระราชดำเนินมายังจังหวัดสุพรรณบุรีหลังจากทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกโดยประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดใกล้เคียงต่างรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อชื่นชมพระบารมีในการนี้กองทหารเกียรติยศถวายความเคารพแล้วจึงประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีกลับกรุงเทพมหานครในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จิตอาสาพระราชทานอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนพร้อมกับมอบเจลแอลกอฮอล์พระราชทานตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 จะตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ถูกสุขอนามัยพระราชทานเลี้ยงแก่ประชาชนที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและน้ำดื่มการได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติแก่ประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างหาที่สุดมิได้